แกงหน่อไม้ส้ม นี่ แกงหน่อไม้ส้มปลาค่อ นี่ ปลาค่อน้อย พริกใส่เลยครับ มา หน่อไม้ส้มลงไป จวด เดี๋ยวต้มหน่อไม้ส้มสุกก่อน ปิดฝาหม้อครับ นี่ ถ้าหน่อไม้ส้มสุกก่อน แกงมาผ่าผัก ปลาลูกคอกใส่ครับ นี่ ผักกะแยงพร้อม รอสักครู่ ได้ที่แล้ว หน่อไม้ส้มได้ที่แล้ว นี่ ใส่ไปเลยครับ นี่ ปลาลูกคอก ล้างเรียบร้อย จวดเลย พอจักหน่อย อ่ะ ไปแล้ว คนก่อนครับ นี่ เอาเดี๋ยวสุกแล้วนี่ คนโดนบ่ได้ มันสิแตก มันสิเละนะ นี่ อ่ะ ปรุงก่อน ปรุงก่อน ผงนัว ใส่ไป นี่ น้ำปลาครับ จักหน่อยพอ ครับ เนี่ย อะไรบ่ สีสัน ถ่ายให้เขาครับ ปลาสุกก่อน เบิ่งกันนะ สุกยัง สุกยัง นี่ โอ้ ตาขาวแล้ว ตาขาวแล้ว เดี๋ยว ถ่ายอีกจักหน่อยก่อนเนาะ ปิดฝาไว้ก่อน เนี่ย ได้ที่แล้ว ได้ที่แล้ว เบิ่งพี่น้อง ปลามาสมบาดนี้ ยังไงล่ะ นี่ ปื๊ด สีสันแต่กินขนาด ใส่ไปเลยครับ นี่ กะแยงครับ จวด เนี่ย โอ้ หอมผักกะแยงขนาดบาดนี้ นี่ มา กินนำกันครับ แซ่บๆ นี่ นี่ ตักแล้ว ตักแล้ว ใส่ถ้วยแล้ว นี่ มา มาที่นี่ กินนำกันครับ นี่ แซ่บๆ เลย แกงปลาลูกคอก ใส่ผักกะแยง